สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ได้ พาเพื่อนๆนะมาชมอันนี้ก็เป็น วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไป กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวมานี่ ก๋วยเตี๋ยว2ห่อนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นขนมจีนนะครับ ขนมเส้นบ้านเฮานะก็จะทำมาเป็น แบบ กระโปนะบ้านเฮาเอิ้นโปนะ <laughs> โปนะครับ ขนมจีนนะครับนี่ ที่บีบขนมจีนอยู่บ้านอีกบ้านหนึ่ง นะบ่ไกลกันนะครับ นี่ก็ เดี๋ยวจะทำพอดียายได้ทำน้ำยา ขนมจีน ไว้ให้แล้ว เดี๋ยวจะเอามาทานให้เพื่อนๆชวนเพื่อนๆทานขนมจีนนะครับด้วยกัน แล้วก็ทานก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก๋วยเตี๋ยวจะเดี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวบ้านเราก็เป็นยังไง รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว พาเพื่อนๆไปชิมด้วยกันนะครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็เริ่มแกะก๋วยเตี๋ยวกันเลยนะ อันนี้เดี๋ยวมีว่าอะไรบ้าง อันนี้ก็เอาจานมาใส่ผัก ผักที่เขาแถมมาให้ โอ้เขาแถมผักมาให้นะ ร้านเขาแถมผักมาให้นะ นี่ผักอะ นี่ก็ อันนี้เส้นอะไรดีปึ้ง ทางให้เพื่อนดูใกล้ๆ เส้นอะไรเนี่ยโอ้เส้นเล็กนะฮะนี่เส้นเล็กนะครับ อันนี้เส้นเล็ก นี่อีกถุงนึงก็เป็นเส้นอะไร ปึ้งเส้นหมี่ขาว นี่ครับเส้นหมี่ขาว แล้วก็จะมีเครื่องปรุงมาให้นะบ้านเราก็จะเป็นเครื่องปรุงแบบนี้ เป็นน้ำส้มแล้วก็ พริกน้ำตาลมีน้ำตาลแถมมาให้เนาะร้านนี้ดีมากจะมีตะเกียบมาให้ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะให้เพื่อนๆดูได้เลยนะเดี๋ยวแกะเส้นเล็กก่อน นะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆภาพ จะได้เห็น ความอร่อยของ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ที่หมู่บ้านของเรานะครับ นี่ก็เป็นน้ำข้นๆเนาะ ใส่ก่อน ใส่เส้นเล็กก่อน พาถ่ายใกล้ๆเลย ให้เพื่อนๆชมใกล้ๆเลย น่าอร่อยนะแต่ที่อุ๊ยสิ่งที่แปลกคืออะไรเผา นี่ครับเพื่อนๆนี่ เหมือนเขาใส่ซอสพิเศษนะ เหมือนเขาใส่ซอสพิเศษ แล้วก็น้ำนี่น้ำซุปก็เป็นน้ำข้นๆเลยโอ้โหดูครับ โอ้โห โอเคเดี๋ยวเรามา ตักให้เพื่อนๆได้ดู โอเคเดี๋ยวเรามาปรุงเครื่อง นี่อันนี้ชอบมากเลยพริก ก็เรียกพริกเผาเนาะ พริกเผาเนี่ยเพื่อนๆทีเด็ดเลย ร้านนี้ ร้านดั้งเดิม กินตั้งแต่เด็กนะครับในหมู่บ้านเนี่ย ร้านนี้ ปัจจุบันยังขายอยู่ไม่น่าเชื่อนะเพื่อนๆ อันนี้ของผมก็ใส่พริกเผาไปหมดเลย นะ โอ้โหเผ็ดแน่นอนสะใจ อันนี้ก็นี่ ใส่น้ำตาล แล้วก็ น้ำส้มนิดนึงน้ำส้ม โอ้ น้ำส้มแล้วก็ ใส่น้ำตาลนะเปล่าเนาะ ใส่น้ำตาลลงไปพอตาลน้อย โอเคดูหน้าตาเพื่อนๆโอ้ย โอ้สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเรามาชิมให้เพื่อนๆได้ชม ครับเพื่อนๆอันนี้ก็น้องพาวก็ชิมให้ดู โอ้โหของน้องพาวเส้นอะไรเนี่ย เส้นหมี่ขาวนะเพื่อนๆอันนี้เป็นผัก แซ่บป่ะเปล่า โอ้แซ่บ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปชิมจานไอ้ถ้วยของเราต่อ นี่ครับเพื่อนๆได้แล้วก๋วยเตี๋ยว ไม่น่าเชื่อนะครับ ในราคา40 บาทนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเดี๋ยวจะชิมให้เพื่อนๆดู นี่ดูครับได้ลูกชิ้น ดูน้ำครับเข้มข้นไหม โอ้ เผ็ดจะชิมดูก่อน โอ้โห ใส่พริกเผาแล้วเผ็ดดุดันมาก เดี๋ยวชิมให้เพื่อนๆดู นี่ครับเพื่อนๆ รสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชิมก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะครับ ขอเพื่อนๆมีความสุขในการรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปด้วยก๋วยเตี๋ยวรสแซ่บ ก๋วยเตี๋ยวพื้นบ้านเรานะครับ แซ่บๆครับผม